เอาละครับวันนี้เรานำพระคัมภีร์มาไหมครับ ถ้านำมาให้เราชูขึ้นมานะครับ การชูพระวจนะของพระเจ้า จะทำให้เราได้รับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ เอเมน เราสามารถเข้ามานั่งฟังนะครับ แต่หูเราอาจจะได้ยินเสียง แต่เราอาจจะคิดถึงเรื่องสิ่งอื่นๆอยู่ ต่อให้พระเยซูประทับอยู่ที่นี่และพระองค์ตรัส เราอาจจะไม่ได้ยินก็ได้ นี่คือสาเหตุที่หลายครั้งเมื่อพระเยซูเทศนา พระองค์จะตรัสดังนี้เสมอนะครับว่า ใครมีหูจงฟังเถิด เคยสงสัยไหมทำไมพระองค์ต้องตรัสแบบนี้เรื่อยๆ เพราะพระองค์รู้ดีว่ามีหลายคนมานั่งฟัง มีหูก็จริง แต่เขาไม่ได้ยิน เอเมน งั้นการที่เราจะได้ยินเราต้องยกพระวจนะของพระเจ้าให้เหนือความคิดเห็นของเราเอง เราเห็นนะครับพวกฟาริสีเข้ามาฟังพระวจนะของพระองค์ แต่กลับเป็นคนที่ออกไปแล้วไม่ได้อะไรเลยจากพระองค์ เพราะว่าเขาไม่ได้ยกพระวจนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เขายกคำสอนตกทอดของเขาเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือสาเหตุที่เขาพลาดนะครับ งั้นถ้าพวกเราจะไม่พลาด เราจำเป็นที่จะต้องยกพระวจนะเหนือทุกความคิดเห็นของเราเอง เอเมน ถ้าเรายกพระวจนะแล้วสิ่งที่เราได้ยินในวันนี้อาจจะขัดกับสิ่งที่เราเชื่ออยู่ แต่ไม่เป็นไรครับ กลับบ้านไปแล้วเราไปเปิดเช็คดู ดูว่าเป็นจริงตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์หรือไม่ ผมก็อาจจะใช้โอกาสบอกอยู่เรื่อยๆนะครับว่าการที่ผมเป็นคนกล่าว ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะต้องเชื่อ แต่ขอให้เราจดเอาไว้แล้วกลับไปเปิดให้เห็นดูด้วยตัวเอง นั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าจะให้ความสว่างกับคุณเอง เอเมน งั้นให้เรายกพระคัมภีร์ขึ้นนะฮะ แล้วกล่าวดังนี้นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
นี่คืออาหารของข้าพเจ้า
นี่คืออาหารของข้าพเจ้า
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้าจะได้รับพระวจนะ
ข้าพเจ้าจะได้รับพระวจนะ
ข้าพเจ้าจะได้รับอาหาร
ข้าพเจ้าจะได้รับอาหาร
ข้าพเจ้าจะได้เกิดผล
ข้าพเจ้าจะได้เกิดผล
และเติบโตขึ้น
และเติบโตขึ้น
ในพระนามของพระเยซูคริสต์
ในพระนามของพระเยซูคริสต์
เอเมน
เอเมน
วันนี้เราจะศึกษาข้อพระคัมภีร์ที่มีคำว่าในพระคริสต์ หรือโดยพระคริสต์ หรือโดยพระองค์ในพระองค์นะครับ ขอให้เราเปิดมาที่กาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบด้วยกัน กาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบ อัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า เห็นคำว่ากับพระคริสต์ไหมครับ ตรงนี้บอกให้เห็นถึงความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างเรากับพระองค์ มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเมื่อเราได้อยู่ในพระองค์ มีใครในห้องนี้อยู่ในพระคริสต์แล้วบ้าง น่าจะทุกคนนะครับ ทันทีที่เราได้รับเชื่อในพระองค์ เกิดการบัพติศมาขึ้น ไม่ใช่การบัพติศมาด้วยน้ำ แต่เป็นการบัพติศมาเข้าในพระกายของพระองค์ เราเข้าไปอยู่ในพระองค์ และพระองค์เข้ามาอยู่ในเรา เราทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และเมื่อคุณอยู่ในพระองค์และพระองค์อยู่ในคุณแล้วข้างในคุณไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน ก่อนที่พระองค์จะอยู่ในคุณและคุณอยู่ในพระองค์ข้างในคุณมีความบาป มีความล้มเหลว มีสิ่งที่เลวร้ายต่างๆ แต่เมื่อคุณบังเกิดใหม่ ตัวเก่าของคุณเนี่ยหมดไปเรียบร้อยแล้ว คุณถูกสร้างขึ้นใหม่ คุณอยู่ในพระองค์ ดังนั้นข้างในของคุณจึงเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น อัครทูตเปาโลได้บอกกับเราไว้นะครับ เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น คุณจะไม่พบสิ่งสารพัดที่เป็นสิ่งใหม่ สิ่งใหม่ภายนอก ภายนอกคุณยังเหมือนเดิมทุกอย่าง คุณจะไม่พบสิ่งใหม่อยู่ในความคิดของคุณ เพราะว่าความคิดของคุณยังคงเหมือนเดิม แต่สิ่งใหม่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในวิญญาณของคุณ และข้างในคุณเนี่ยแหละ ตัวตนที่แท้จริงของคุณคือวิญญาณ เอเมน ดังนั้นข้างในคุณมีทรัพย์ล้ำค่าอยู่ข้างในแล้ว คุณจำเป็นที่จะต้องค้นดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง เช่นเดียวกันกับมือถือของเรานะครับ ที่ยกตัวอย่างไปตลอด คุณอาจจะใช้มือถือเครื่องนั้นประมาณ ห้า ปี แล้วไม่รู้เลยว่ามือถือเครื่องนั้นเข้าอินเทอร์เน็ตได้ <laughs> เพราะคุณใช้แค่รับสาย แล้วก็ใช้โทรออกแค่นั้นเอง แต่มีคู่มืออยู่ ซึ่งถ้าคุณศึกษาคู่มือแล้วคู่มือจะบอกให้คุณรู้ไว้ว่า ใน ในมือถือของคุณเนี่ยมีอะไร และเมื่อคุณอ่านคู่มือแล้วคุณลองฝึกฝน ลองเอาไปใช้ดู ในที่สุดคุณทำอย่างอื่นได้มากมาย คุณจะใช้เครื่องคิดเลขก็ได้ ตั้งนาฬิกาปลุกก็ได้ เห็นไหม บางคนอาจจะยังไม่รู้เลยว่ามีนาฬิกาปลุกอยู่ในนั้น นะครับ ชีวิตของเราก็เหมือนกัน เมื่อเราอยู่ในพระองค์แล้ว มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ข้างใน แต่คนมากมายไม่รู้ว่ามีอะไร เพราะว่าเราไม่ได้อ่านข้อพระคัมภีร์ที่มีคำว่าในพระคริสต์ ข้อพระคัมภีร์ที่มีคำว่าในพระคริสต์จะบอกให้เรารู้ว่าในนั้นมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ หลายคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป หลายคนยังไม่รู้เลยว่าข้างในมันไม่เหลือธรรมชาติมารแล้ว มันไม่เหลือธรรมชาติบาปแล้ว มันไม่เหลือมลทินอีกแล้ว ทุกวันนี้หลายคนยังเข้าไปหาพระเจ้าแล้วทูลคำเท็จกับพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์เป็นคนบาป ถามว่าคนที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระคริสต์และมีพระวิญญาณของพระคริสต์อยู่ภายในเป็นคนบาปได้ไหม ตัวตนที่แท้จริงของคุณคือวิญญาณและมีพระวิญญาณของพระคริสต์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นคือสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกแล้ววิญญาณคุณคุณเป็นคนบาปได้ไหม ลูกเป็นคนไร้ค่า ถ้าคุณเป็นคนไร้ค่าพระเยซูคริสต์ไม่เสด็จมาแล้วสละพระชนชีพของพระองค์ให้กับคุณ เอเมน ในบรรดาสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาทั้งหมดมนุษย์คือสิ่งที่มีค่าที่สุด สังเกตนะครับ อะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังระหว่างสรรพสิ่งต่างๆกับมนุษย์ พระเจ้าทรงเตรียมโลกนี้ให้เป็นเวที เพื่อให้คนที่เป็นดาวเด่นก้าวขึ้นบนเวที พระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหมดเพื่อให้อาดัมได้ครอบครอง เอเมน อาดัมเกิดมาไม่ขาดสิ่งใดทั้งสิ้น พระองค์เตรียมทั้งหมดเอาไว้ให้อยู่แล้ว มนุษย์คือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด นี่คือสาเหตุที่เมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาป แยกขาดออกจากพระเจ้า พระองค์ได้ทรงเตรียมแผน ตั้งแต่เวลานั้น พระองค์ตรัสไว้เลยว่า วันหนึ่ง บุตรของหญิง สังเกตนะครับ บุตรของหญิง จะเหยียบหัวของเจ้าให้แหลก เหยียบหัวของมารให้แหลก พระองค์พยากรณ์ถึงองค์พระเยซูคริสต์ผู้ประสูติจากสตรีเพศ จะทำลายอำนาจของมาร เอเมน เพื่ออะไรครับ เพื่อมนุษย์ทุกคน เพื่อคุณ คุณคือคนที่สำคัญ พระเยซูอธิษฐานเลยนะครับ ขอให้คนเหล่านี้ได้รู้เถิดว่าพระองค์ทรงรักพวกเขาเหมือนอย่างที่ทรงรักข้าพระองค์ พระเจ้ารักคุณเท่ากับที่ทรงรักองค์พระเยซูคริสต์ แล้วแบบนี้คุณจะเป็นคนที่ไร้ค่าไปได้อย่างไร แทนที่เราจะกล่าวความรู้สึกของเรา เราควรกล่าวตามพระวจนะ แทนที่เราจะเข้าหาพระเจ้าแล้วบอกว่าข้าพระองค์เป็นคนบาปโสโครก ไม่มีค่าคู่ควรเป็นเพียงแค่หนอน เราควรจะกล่าวใหม่ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักและเมตตา พระองค์ได้ทรงสร้างลูกขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระองค์ ขอลูกระลึกถึงพระคุณของพระองค์ ลูกขอขอบพระคุณสรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ให้ชัยชนะแก่ลูก ผมถามว่าสองคนนี้ใครครับที่จะทำตามแผนการของพระเจ้าได้ดีที่สุด ใครจะประสบความสำเร็จในทางของพระเจ้าได้มากกว่า
หลัง
เอเมน คนที่เชื่อตามพระวจนะย่อมได้ผลตามพระวจนะ พี่น้องครับคงไม่แปลกคงไม่แปลกอะไรถ้าเราอยู่ในพันธสัญญาเดิมแล้วเราจะบ่นว่าตัวเราคือหนอน เราคือคนที่ไร้ค่า แต่หากคุณมีพระคริสต์อยู่ข้างในแล้วคุณมีทรัพย์สมบัติล้ำค่าแล้ว คุณไม่ใช่คนที่ไร้ค่าอีกต่อไป เอเมน ฮาเลลูยา ดังนั้นในข้อนี้ที่เราได้อ่านในกาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบ จะบอกให้เราได้รู้ว่าในพระคริสต์หรือกับพระคริสต์มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราบ้าง อัครทูตเปาโลได้เริ่มต้นกล่าวว่าข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว พวกเราถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วหรือยัง นี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องร่างกายของเรานะครับ ข้อนี้กำลังพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์ เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์แล้วพระองค์เป็นพระเศียรเราทั้งหลายเป็นพระกาย ในสายพระเนตรของพระเจ้าเรากับพระคริสต์คือคนคนเดียวกัน พี่เปียกครับ